สวัสดีครับผมรงถ่ายแต่รถนะครับพามาดู komatsu PC 70รุ่น8ครับทีมงานเจริญทรัพย์ครับหรือชาติเจริญทรัพย์ก็ได้นะครับ เพราะทีมงานเดียวกันครับนี่ ก็นี่ ขุดบ่อของเสียชาติครับ บ่อเก่านะครับมีน้ำเล็กน้อยก็ต้องสูบน้ำออกครับ ขุดได้ประมาณเม็ดหนึ่งครับ ข้างล่างเป็นเลนครับนี่ต้องสูบน้ำออกก่อนครับ วันนี้เถ้าแก่ขับเองครับ อาจารย์กบไม่รู้ไปไหนครับนี่ดูครับ ใส่ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับนี่ ไปแล้วครับฟุโซ่ วันนี้เสียเกมไม่อยู่ครับเสียเกมไม่รู้ไปไหนครับ ผมดูไปนี่เหมือนจะเอายากนะครับข้างล่าง เพราะว่าเปียกครับเปียกแรงมากครับนี่ ตักใส่ล็อกกี้ครับ ล็อกกี้195ครับคันนี้ซื้อมา500,000 กว่านะครับคันนี้ นี่สภาพรถ4 ปีครับ ไม่รู้ว่าหมดงวดหรือยังครับนี่ไม่ได้ทำชาติเจริญทรัพย์นะครับ ก็วันนี้ก็รถวิ่งอยู่ 4 คันนะครับ 4 คันเองครับวันนี้ โอ้ ใส่ดินไม่ใช่ธรรมดาครับนี่เถ้าแก่นี่ ดูครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube รงถ่ายแต่รถด้วยนะครับ ผมก็ขอจบด้วย Komatsu PC 70 รุ่น 8 ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ